สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวนะคะพบกันเป็นประจำค่ะกับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะก็นำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยค่ะ สำหรับในเรื่องแรกนะคะก็เป็นเรื่องของการช่วยเหลือนะคะผู้ที่ประสบนะคะเหตุจากแรงของระเบิดนะคะในช่วงที่มีเหตุปะทะกันค่ะโดยเป็นการมอบบ้านน็อกดาวน์ให้ห้าครอบครัวนะคะชาวน้ำยืนค่ะ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มอบบ้านน็อกดาวน์ให้ห้าครอบครัวชาวอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีที่ถูกจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ค่ะทำบ้านพังทั้งหลังทำให้ไม่มีที่อยู่อาศัยในระหว่างที่รอสร้างบ้านใหม่นี้นะคะ โดยห้าครอบครัวที่ได้รับบ้านครั้งนี้นะคะก็ประกอบไปด้วยนายณัฐกิจตาดีอยู่บ้านเลขที่หกสิบเก้าหมู่ที่ห้าตำบลศรีวิเชียรซึ่งมีผู้อาศัยอยู่จำนวนสี่คนด้วยกันค่ะครอบครัวที่สองนะคะก็คือครอบครัวของคุณอาทิตย์พันโชติค่ะอยู่บ้านเลขที่เก้าสิบเจ็ดหมู่ที่ห้าตำบลศรีวิเชียรมีผู้อาศัยอยู่ในครอบครัวทั้งหมดห้าคนค่ะ ครอบครัวที่สามนะคะเป็นของคุณออมอบชาค่ะบ้านเลขที่สี่สิบสี่หมู่ห้านะคะตำบลศรีวิเชียรมีผู้อาศัยอยู่ในครอบครัวนี้ทั้งหมดสองคนด้วยกันครอบครัวที่สี่นะคะก็คือครอบครัวของนายพัชราพรอบชาค่ะบ้านเลขที่สี่สิบสามหมู่ที่ห้าตำบลศรีวิเชียรเช่นกันค่ะมีผู้อยู่อาศัยรวมแล้วสี่คนและสุดท้ายครอบครัวที่ห้านะคะเป็นครอบครัวของคุณบุญร่วมทองวิเศษค่ะบ้านเลขที่หกสิบสี่นะคะหมู่เก้าตำบลโดมประดิษฐ์ค่ะ โดยบ้านน็อกดาวน์ที่นำมามอบให้นี้นะคะก็ไม่ใช่เป็นบ้านน็อกดาวน์เปล่าๆค่ะคุณผู้ฟังคะเป็นบ้านน็อกดาวน์ที่ประกอบไปด้วยเครื่องเรือนค่ะไม่ว่าจะเป็นที่นอนเฟอร์นิเจอร์ที่จำเป็นนะคะแอร์ทีวีตู้เย็นแล้วก็อินเทอร์เน็ตให้นะคะพร้อมที่จะเข้าอยู่อาศัยได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียวค่ะในช่วงระหว่างที่รอสร้างบ้านใหม่เสร็จนะคะสำหรับบ้านน็อกดาวน์แบบเดียวกันนี้นะคะนอกจากจะมอบให้ที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วยังมอบให้กับชาวบ้านที่บ้านพังเสียหายทั้งหลังนะคะจากระเบิดในอีกหกจังหวัดที่เหลือด้วยค่ะ โดยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้กล่าวถึงการมอบบ้านน็อกดาวน์ให้กับชาวบ้านที่ประสบภัยถูกจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงถล่มใส่บ้านจนพังเสียหายทั้งหลังค่ะว่า มีชาวบ้านนะคะส่วนหนึ่งมีบ้านพังเสียหายทั้งหลัง ถ้ารอการซ่อมก็จะต้องใช้เวลาที่เนิ่นนาน จึงได้นำบ้านน็อกดาวน์ที่ข้างในมีโครงสร้างครบหมด ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นแอร์ตู้เสื้อผ้าห้องรับแขกค่ะ มามอบให้ซึ่งเหตุที่เกิดขึ้นนั้นเป็นภาวะวิกฤตที่เกิดจากการรบ การช่วยเหลือจึงต้องช่วยแบบพิเศษ ถ้ารอระบบราชการก็อาจจะติดขัดในเรื่องของขั้นตอนงบประมาณค่ะ จึงขอใช้เงินส่วนตัวและก็ไม่ได้ช่วยที่นี่ที่เดียวนะคะ รวมที่จะเข้าไปช่วยทั้งหมด เจ็ด จังหวัดด้วยกันค่ะ ด้านของนายณัฐกิจตาดีค่ะ ซึ่งได้รับมอบบ้านน็อกดาวน์ครั้งนี้นะคะ ได้กล่าวค่ะว่าตอนแรกที่กลับบ้านนะคะ เห็นบ้านถูกระเบิดทั้งหลัง ก็รู้สึกท้อแท้ค่ะ ไม่คิดว่าระเบิดนั้นจะลงที่บ้านของตัวเอง แต่ว่ามาในวันนี้ค่ะ ก็รู้สึกดีใจที่ได้บ้านน็อกดาวน์มาให้อยู่ก่อนชั่วคราว จนกว่าที่จะสร้างบ้านหลังใหม่เสร็จ ทำให้มีกำลังใจมากขึ้น ส่วนบ้านน็อกดาวน์ที่ได้รับมานะคะ ที่เห็นก็มีสภาพที่สวยงามนะคะ น่าอยู่ ในส่วนของค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะ ก็ไม่ต้องออกเลยนะคะ ซึ่งก็ขอขอบคุณแทนชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการปะทะกันในครั้งนี้ แล้วก็ขอบคุณที่ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลในครั้งนี้ด้วยค่ะ สำหรับอำเภอน้ำยืนนะคะ คุณผู้ฟังจากการสำรวจเบื้องต้นค่ะ พบว่ามีบ้านเรือนได้รับความเสียหาย แบ่งเป็นความเสียหายเล็กน้อย ปานกลาง และเสียหายทั้งหลัง จำนวน แปดสิบสอง หลังคาเรือน รัฐบาลจึงได้มอบให้กระทรวงมหาดไทยและกระทรวงยุติธรรม ร่วมมือกันเร่งรัดดำเนินงานซ่อมแซมบ้านพักที่ชำรุดเสียหาย หรือก่อสร้างบ้านน็อกดาวน์แบบสำเร็จรูปให้กับประชาชนที่บ้านเสียหายทั้งหลัง ได้มีที่พักอาศัยไปก่อนค่ะก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะ ที่เป็นสิ่งที่เร่งด่วนอาจจะต้องทำก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นได้อุ่นใจค่ะ ระหว่างที่เขานั้นต้องรอการสร้างบ้านนะคะ เสียหายทั้งหลังนี่ไม่รู้จะเริ่มต้นจุดไหนดีเลยนะคะ สภาพจิตใจเนี่ยก็คงจะย่ำแย่ด้วย แต่เมื่อได้รับน้ำใจแบบนี้นะคะ ได้รับการช่วยเหลือแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นการฟื้นฟูเยียวยาทั้งในส่วนของจิตใจนะคะ แล้วก็ในส่วนของบ้านที่กำลังสร้างอยู่นั่นเองค่ะ ยังคงอยู่ในเรื่องราวของการปะทะกันนะคะ ระหว่างตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ เมื่อสักครู่นั้นก็เป็นเรื่องของคนไทยที่ได้รับผลกระทบไปนะคะ หลังจากที่โดนจรวดนะคะ ทำให้บ้านทั้งหลังนั้นเสียหาย คราวนี้มาดูสื่อต่างชาตินะคะ ที่เขาออกมาเผยแพร่ข่าวเกี่ยวกับแรงงานของชาวกัมพูชานะคะ ที่อพยพนะคะ กลับไปยังที่กัมพูชาเองว่าเขามีความเป็นอยู่อย่างไรนะคะ ซึ่งทางสื่อนอกนะคะ หรือว่า เอ พี เนี่ยค่ะ เขาได้ตีข่าวนะคะ ว่าแรงงานกัมพูชานั้นก็พบเจอกับอนาคตที่ไม่แน่นอนหลังจากที่ต้องเดินทางกลับบ้านของเขาเองนะคะ หลังจากที่มีการปะทะกันของกัมพูชากับไทยเราค่ะโดยได้เผยแพร่รายงานนะคะ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา ระบุว่าแรงงานกัมพูชานั้นกำลังเผชิญกับอนาคตที่ไม่แน่นอน หลังจากที่ได้เดินทางกลับประเทศ ท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างกัมพูชาและไทย บางส่วนนั้นถึงขั้นโอดครวญค่ะ เกี่ยวกับการมีชีวิตรอดหลังจากที่ต้องสูญเสียรายได้ในการเลี้ยงดูครอบครัว จากการที่ต้องออกจากงานในไทยนั่นเองค่ะ ในรายงานพาดหัวนะคะว่า Cambodian Migrant Workers Face an Uncertain Future as Thai Border Conflict Drives them home หรือว่าแรงงานต่างด้าวกัมพูชาเจออนาคตที่ไม่แน่นอนค่ะ หลังความขัดแย้งตามแนวชายแดนกับไทย ผลักดันให้พวกเขานั้นต้องเดินทางกลับบ้านค่ะ สำนักข่าว เอ พี ระบุนะคะว่าแรงงานต่างด้าวกัมพูชาหลายแสนคนนั้นมุ่งหน้ากลับจากไทยในขณะที่ทั้งสองประเทศพยายามไว้ซึ่งข้อตกลงหยุดยิงในเหตุปะทะติดอาวุธตามแนวชายแดนค่ะ รายงานของ เอ พี ระบุว่าความตึงเครียดระหว่างสองชาตินั้นลุกลามบานปลายขึ้นสืบเนื่องมาจากข้อพิพาทด้านเขตแดนตามแนวชายแดนติดกันที่ครอบคลุมระยะทาง แปดร้อย กิโลเมตร เหตุปะทะกัน ห้า วันนะคะในเดือนกรกฎาคมส่งผลให้ผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สี่สิบสาม รายและมีผู้ต้องอพยพถิ่นฐานมากกว่า สองแสนหกหมื่น คนในสองชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ข้อตกลงหยุดยิงอันเปราะบางค่ะที่มีมาเลเซียเป็นคนกลางและก็ได้รับการสนับสนุนทั้งสหรัฐอเมริกาและจีนดูเหมือนจะได้รับการยึดถือในระหว่างที่พวกเจ้าหน้าที่สองชาติพยายามคลี่คลายประเด็นปัญหาที่เป็นรากเหง้าของความขัดแย้งตามรายงานของ เอ พี นะคะ อย่างไรก็ตามในอีกด้านหนึ่งค่ะ เอ พี รายงานว่าเวลานี้แรงงานชาวกัมพูชาจำนวนมากที่ไหลบ่ากลับบ้านเกิดเมืองนอนกำลังสับสนค่ะว่าจากนี้ไปนั้นจะเอาชีวิตรอดได้อย่างไรหลังจากพวกเขานั้นตัดสินใจออกจากงานในประเทศไทยซึ่งที่ผ่านมาสามารถช่วยให้พวกเขานั้นส่งเงินกลับประเทศไปเลี้ยงดูครอบครัวได้ค่ะโดยชายวัย ห้าสิบหก ปีนะคะคนหนึ่งก็ได้บอกว่าเขาเป็นแรงงานอยู่ฟาร์มสัตว์ปีกค่ะเผยว่าเขาเริ่มเก็บข้าวเก็บของหลังจากที่ได้อ่านข้อความหนึ่งบน Facebook ที่โพสต์บนสื่อสังคมออนไลน์โดยนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตของกัมพูชาเรียกร้องให้แรงงานนั้นเดินทางกลับประเทศโดยบอกว่าผมไม่รู้ว่าการสู้รบนั้นจะหยุดลงจริงๆหรือไม่และก็เริ่มมีชาวกัมพูชาน้อยลงไปเรื่อยๆในประเทศไทยผมรู้สึกกังวลโดยเขากล่าวกับ เอ พี นะคะว่าผมไม่อยากเป็นแรงงานกัมพูชาคนสุดท้ายในประเทศไทยผมกลัวสืบเนื่องจากความขัดแย้งตามชายแดนคนกัมพูชาจำนวนมากที่ทำงานในประเทศไทยที่ผมได้รู้จักนั้นได้พากันหนีกลับประเทศหมดแล้วทุกๆวันก็จะมีพวกเราหลบหนีกันมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ เอ พี รายงานค่ะว่ามีเหตุผลต่างๆนานานะคะที่ผลักดันให้ชาวกัมพูชานั้นหลบหนีออกจากประเทศไทยในนั้นค่ะก็รวมถึงกรณีที่นักเคลื่อนไหวด้านมนุษยชนรายงานว่ามีแรงงานต่างด้าวบางส่วนนั้นถูกโจมตีโดยแก๊งวัยรุ่นไทยนอกจากนี้แล้วก็ยังมีความกังวลเกี่ยวกับข่าวลือที่ว่ารัฐบาลกัมพูชานั้นจะยึดที่ดินของพวกเขาและถอนสัญชาติของพวกเขาถ้าไม่ยอมกลับประเทศภายในช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ กระทรวงแรงงานและการฝึกอาชีพของกัมพูชานะคะ คาดหมายว่ามีชาวกัมพูชาราว หนึ่งจุดสอง ล้านคนที่ทำงานในประเทศไทย ตอนที่ศึกพิพาทตามแนวชายแดนเริ่มลุกลามบานปลายในเดือนมิถุนายน ขณะที่ทางซุนเมษานะคะ โฆษกของกองทัพกัมพูชาค่ะ ได้คาดว่ามีพลเมืองอย่างน้อยนะคะ เจ็ดแสนแปดหมื่น คนหรือราว หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เดินทางกลับกัมพูชาค่ะ โดยอ้างว่าแรงงานเหล่านั้นสามารถทำงานที่มีรายได้และสิทธิประโยชน์ทัดเทียมกันในประเทศกัมพูชา อย่างไรก็ตามนะคะ แรงงานจำนวนมากแสดงความเคลือบแคลงใจต่อคำกล่าวอ้างดังกล่าวนี้ค่ะ โดยมีแรงงานท่านหนึ่งนะคะ ก็ได้บอกว่าตอนนี้ฉันกลับมาแล้ว ยังไม่มีรายได้สักพักหนึ่ง แล้วก็ทำให้ครอบครัวของฉันอยู่ในสถานการณ์เลวร้ายอย่างแท้จริงค่ะ ซึ่งเป็นหญิงวัย ยี่สิบหก ปี ที่ได้ออกจากงานในโรงงานแห่งหนึ่งทางตอนใต้ของกรุงเทพมหานครนะคะ ที่เคยช่วยให้เธอสามารถส่งเงินกลับไปให้พ่อแม่ได้ราว สองพันสองร้อย บาทถึง สามพันสองร้อย บาทค่ะ โดยเธอได้กล่าวนะคะว่าฉันเป็นคนสุดท้องของพี่น้องที่ยังโสด นั่นก็หมายความว่ามีหน้าที่ในการรับผิดชอบดูแลพ่อแม่ โดยไม่รู้ว่าฉันนั้นสามารถทำได้อย่างไร ในเมื่อตอนนี้นั้นต้องกลับมาบ้านแล้ว โดยบอกว่าประเด็นที่ทำให้เธอตัดสินใจอย่างเด็ดขาดในการกลับบ้านนะคะ ก็คือคำกล่าวอ้างของฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา พ่อของฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน ที่ว่าไทยกำลังเตรียมการรุกราน ตอนนี้ฉันอยู่ที่บ้านแล้ว แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอาชีพอะไร เธอก็ได้กล่าวเอาไว้นะคะ แรงงานต่างด้าวกัมพูชาค่ะ มีบทบาทสำคัญในภาคเกษตรกรรม ก่อสร้าง แล้วก็อุตสาหกรรมการผลิตของไทย ขณะเดียวกันนะคะ พวกเขาก็ได้ส่งเงินกลับประเทศปีละเกือบ สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว เก้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทด้วยกัน ในแต่ละปีค่ะ เป็นการอ้างอิงข้อมูลจากกระทรวงแรงงานของกัมพูชานะคะทั้งนี้ค่ะ นาธานกรีนค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด้านภูมิศาสตร์ มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ ได้กล่าวว่าการสูญเสียรายได้ อาจก่อหายนะแก่ครอบครัวที่พึ่งพารายได้เหล่านี้ มาบริหารจัดการหนี้ก้อนโต ความขัดแย้งนี้แสดงให้เห็นค่ะว่ามันก่อภาวะล่อแหลมแก่วิถีการดำรงชีวิตของแรงงานต่างด้าวที่กลับมาอยู่ในกัมพูชามากแค่ไหนกลุ่มเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยนะคะ ของกัมพูชาเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชาออกมาตรการเลื่อนชำระหนี้เงินกู้และมอบสิ่งจูงใจแก่บริษัทต่างๆ เพื่อการจ้างแรงงานบรรดาแรงงานที่เดินทางกลับประเทศ หากปราศจากมาตรการคุ้มครองทางเศรษฐกิจ ครอบครัวของแรงงานที่เดินทางกลับมาคงไม่อาจจ่ายหนี้ได้และสถาบันการเงินก็จ้องที่จะบีบพวกเขาโดยประธานกลุ่มยังได้ระบุนะคะว่าเรากำลังพูดถึงกลุ่มคนที่ยากจนที่สุดของคนจนผู้ที่ขาดแคลนรายได้นั่นเองค่ะ ก็เป็นความยากลำบากอะนะคะ ที่รายได้ต้องสูญเสียไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นผลพวงจากการที่ต้องเกิดเหตุปะทะกัน ก็ต้องยอมรับให้ได้สำหรับแรงงานกัมพูชาว่าจะต้องสูญเสียรายได้แบบนี้ แล้วก็อาจจะต้องทำอย่างอื่นในประเทศของตัวเองนะคะ มาดูอีกข่าวนึงนะคะ ซึ่งก็ได้เป็นข่าวไปเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เราเห็นข่าวว่ามีน้องนักเรียนได้ทำร้ายคุณครูเนื่องจากไม่พอใจเกี่ยวกับเกรดที่ได้ออกมานะคะ เรื่องนี้ค่ะนายแพทย์ยงผู้วรวรรณนะคะ ราชบัณฑิตสำนักวิทยาศาสตร์ศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกและแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็ได้มีการโพสต์ผ่านเพจส่วนตัวนะคะ บอกว่าผมในฐานะกุมารแพทย์ที่ได้ดูแลเด็กมามากกว่า สี่สิบ ปี และก็ได้ดูแลลูกและหลาน เคยได้ดูแลเด็กเรียนเก่งหรือเด็กอัจฉริยะ แต่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ โดยทุกคนจะต้องเข้าใจว่ามีความผิดปกติขึ้นนะคะ อยู่ระหว่างการวินิจฉัยว่าจะเป็นอะไร เช่น เอ ดี เอช เอ นะคะ Attention Deficit Hyperactivity Disorder หรือว่าขาดสมาธิควบคุมตัวเองไม่ได้ กลุ่มนี้จะไม่อยู่นิ่งค่ะ เกิดอารมณ์หุนหันพลันแล่นได้ค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม Autism นะคะ กลุ่มนี้บางคนเป็นอัจฉริยะเป็นเลิศเลยค่ะ แต่ปัญหาการปรับตัวทางสังคม และการยับยั้งความผิดปกติของการทำงานของ Executive Function นั่นเองค่ะ กลุ่มที่สำคัญอีกกลุ่มหนึ่งหรือว่ากลุ่มที่เรียกว่าการระเบิดอารมณ์นะคะ ไอ อี ดี หรือว่า Intermittent Explosive Disorder นั่นเองค่ะ ก็เป็นอีกความเป็นไปได้นะคะ แต่ว่า ไอ อี ดี นั้นจะต่างกับ เอ ดี เอช ดี นะคะ ตรงที่จุดเด่นก็คือการระเบิดอารมณ์รุนแรงซ้ำๆแบบไม่สมส่วนกับสาเหตุ เช่น โกรธหรือก้าวร้าวรุนแรงในเวลาไม่กี่วินาที ขว้างปาสิ่งของ ตะโกนด่าทอ หรือทำร้ายผู้อื่น หรือสิ่งของ หลังเหตุการณ์ก็มักจะรู้สึกเสียใจหรืออับอายค่ะ เด็กเรียนเก่งแต่อารมณ์ควบคุมไม่ได้อาจมีสาเหตุหลายสาเหตุร่วมร่วมกันนะคะ จึงจำเป็นที่จะต้องได้รับการวินิจฉัยใน เอ ดี เอช เอ หรือสมาธิหลุดค่ะ ความผิดปกตินะคะ เกิดจากโดพามีนแล้วก็นอร์พินฟรีนค่ะ ใน prefrontal cortex นะคะ ส่วน ไอ อี ดี จะเกิดจากชีวเคมีที่ผิดปกติ การควบคุมอารมณ์ผิดปกติใน amygdala prefrontal cortex serotonin แนวทางการรักษานั้นจำเป็นที่จะต้องพบจิตแพทย์นะคะ เพื่อให้การวินิจฉัยนั้นได้ถูกต้อง เพราะว่าในปัจจุบันก็มียาปรับสมดุลของชีวเคมีในสมองที่ดี เช่นถ้าเป็น เอ ดี เอช เอ หรือว่า ไอ อี ดี นอกจากจะรักษาทางจิตบำบัดแล้วนะคะ ก็ยังมียาที่จะมีส่วนช่วยในการปรับพฤติกรรมปรับอารมณ์ให้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ขณะนี้ยังได้เห็นเด็กตั้งแต่เกิดมีความเป็นอัจฉริยะแล้วก็มีออทิซึมค่ะ ที่เรียนเก่งและประสบความสำเร็จในชีวิต ถ้าได้รับการดูแลอย่างถูกวิธีและก็ทุกๆคนเข้าใจนั่นเองนะคะ ก็ต้องไปปรับดูนะคะ แล้วก็ดูเด็กๆสมัยนี้อาจจะใกล้ชิดเกมมากนะคะ แล้วก็อาจจะมีหลายส่วนที่มันผสมผสานกันทำให้เขาต้องมีการพบจิตแพทย์นะคะ ก็ไม่ได้เป็นโรคจิตแต่อย่างใดละค่ะ แต่ว่าไปปรับนะคะ เผื่อจะได้รับยาแล้วก็ปรับเคมีบางส่วนให้หายดีขึ้นค่ะ ปิดท้ายวันนี้นะคะ ด้วยเรื่องราวของกรุงเทพมหานครที่เป็นแชมป์เมืองยอดฮิตนะคะ ในปี ส สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ นักท่องเที่ยวกลับมาเยือนซ้ำมากที่สุดในเอเชียค่ะเป็นการเปิดเผยของเว็บไซต์อย่าง Agoda นะคะ แอปพลิเคชัน หรือว่าเว็บไซต์ชื่อดังเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวการพักผ่อนค่ะ โดยเปิดเผยว่ากรุงเทพมหานครนั้นครองแชมป์เมืองยอดนิยมในเอเชียที่นักเดินทางเลือกกลับมาเยือนซ้ำมากที่สุดในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ตามมาด้วยโตเกียวนะคะของญี่ปุ่น โซลของเกาหลีใต้ บาหลีของอินโดนีเซีย และก็โอซาก้าของญี่ปุ่นค่ะโดยผลสำรวจดังกล่าวก็ระบุนะคะว่ากรุงเทพนั้นเป็นอันดับหนึ่งปีที่สองติดต่อกัน ซึ่งแต่ละที่นั้นก็มีเสน่ห์เฉพาะตัวในการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้กลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็การจัดอันดับในครั้งนี้ยังเผยให้เห็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมต่างๆด้วยที่นักท่องเที่ยวนั้นเลือกกลับมาเยือนซ้ำไม่ว่าจะเป็นที่ไทเปนะคะ กัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซีย แล้วก็ดานังเวียดนาม ยะโฮบารูมาเลเซีย แล้วก็ฮ่องกงค่ะ ถือเป็น สิบ จุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวเดินทางเยือนซ้ำมากที่สุดในเอเชียนะคะ กรุงเทพมหานครค่ะ แชมป์จากการสำรวจนะคะ ก็ยังคงครองใจอยู่นะคะ เนื่องจากว่ามีอาหารที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ และก็โด่งดังไปทั่วโลก มนต์เสน่ห์ต่างๆนั้นเต็มไปด้วยชีวิตชีวา มีสิ่งสำคัญทางวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นพระบรมมหาราชวัง แล้วก็วัดอรุณราชวรารามอีกด้วยนะคะ นอกจากกรุงเทพแล้วค่ะ ภูเก็ต พัทยา เชียงใหม่ หาดใหญ่ก็เป็นอีกสี่เมืองนะคะ ที่นักท่องเที่ยวนั้นกลับมาเยือนซ้ำนะคะในประเทศไทยเป็นจำนวนมากค่ะ เนื่องจากเสน่ห์ที่หลากหลายของไทยในแต่ละภูมิภาคนั่นเองนะคะ ขณะที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยปีนี้จัดแคมเปญและก็มอบสิทธิพิเศษร่วมกับพันธมิตรต่างๆ ในภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศค่ะ โดย Agoda ร่วมเป็นหนึ่งในพันธมิตรของแคมเปญ Amazing Thailand Grand สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะคะ มุ่งเน้นในการดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะอินเดียจีนมาเลและก็ลาวนั่นเองค่ะ ด้วยข้อเสนอสุดพิเศษมากมายนะคะ นางสาวอรรถพรรอดคงค่ะ ผู้อำนวยการประจำประเทศไทยของ Agoda ก็ได้เปิดเผยว่าการเดินทางกลับมาเยือนซ้ำของนักเดินทางนับเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จที่สำคัญที่สุดนะคะ ของจุดหมายปลายทาง การที่นักเดินทางเลือกกลับมากรุงเทพซ้ำๆ สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมความเป็นเอกลักษณ์อาหารรสเลิศ แล้วก็ความร่วมมืออย่างใกล้ชิดระหว่างภาครัฐและก็ภาคการท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ ในการมอบประสบการณ์ที่น่าประทับใจให้กับนักเดินทางที่ได้เดินทางมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งทาง Agoda เองก็มุ่งมั่นที่จะช่วยให้ทุกคนนั้นมองเห็นโลกกว้างได้อย่างง่ายดายนั่นเองค่ะ นั่นก็เป็นเรื่องราวของกรุงเทพมหานครนะคะ ที่ได้เป็นแชมป์นะคะ อีกครั้งหนึ่งในการที่นักท่องเที่ยวนั้นจะมาเยือนซ้ำๆนั่นเองค่ะ เที่ยวไม่เบื่อหรอกค่ะ กรุงเทพมีเรื่องให้เที่ยวเยอะมากเลยจริงๆนะคะ นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาแล้ว เราเองก็เป็นคนไทยสนับสนุนคนไทยนะคะ มากระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการท่องเที่ยวในประเทศไทยนะคะ ท่องเที่ยวง่ายๆ ใครอยู่ในเมืองอย่างดิฉันก็เที่ยวในกรุงเทพแบบนี้แหละค่ะ มีกิจกรรมเยอะเลยทีเดียวหมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวแล้วนะคะ ดิฉันยาตาวีมินวรณฐากูล ลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ